นี่แหละครับ เมรุลอยที่ท่านนะครับประชุมเพลิงราชทานเพลิง ให้กับหลวงปู่นะครับหรือ หลวงพ่อเดิม แห่งวัดหนองโพนะครับท่านผู้ชมนี่นะยังอยู่สภาพเดิมที่เขาบูรณะแล้วก็ทำไว้ตรงนี้เลยที่เดิมไม่มีการเคลื่อนย้ายไปไหน นะครับ เนี่ยเสา อะไรเหมือนเดิมหมดนะผู้ชมนะ ครับ นะฐานก็อยู่เหมือนเดิมนะครับท่าน ครับเอาไว้บริเวณนี้ตรงนี้เป็นบริเวณวัด นะครับบริเวณวัด นะครับกฐินเขาก็วันที่31ตุลานะครับจอม31ตุลานะเชิญนะมาร่วมมหากฐินที่วัดหนองโพได้นะครับ อันนี้ก็จะมีพระมหาเนี่ยธาตุเจดีย์นะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์หลวงปู่เดิม นะครับ